สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา นี่เลยเป็นลูกบอลน้ำนะคะ อันนี้ยังอยู่ในถุงอยู่เลย แล้วก็จะมาแกะและเล่นให้ดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็แกะแล้วค่ะ นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราก็ซื้อมาจากทุกอย่างสิบบาทนะคะ อ่า ก็กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ เราจับเอง ตามันจะ ตายักตายักอาจจะมาลองปลาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า อาปากไหม โอ้โห มันก็จะแบบว่าเด้งๆอย่างนี้นะคะ อืม ปากันเลยค่ะ ช่วย ว้าว สุดยอด สุดยอดมาก สุดยอดมากๆเลยนะคะ ดูดิ โย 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 โอ้ดูสิแบบว่า แบบมันจะเด้งๆอ่ะ สนุกมาก แค่สิบบาทเอง น่าจะซื้อมาหลาย หน้าแบบว่าดูสิ หน้าอร่อยไหม ถ้ากลับด้านนะคะ ก็แบบว่าจะเหมือนกับไข่ดาว แบบมันจิ้มแบบแบบโอ้โห มาลองปลาอีกรอบค่ะ ถ้าปลาไม่ดีนะคะ มันก็อาจจะแบบว่าแตกได้นะ โย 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 เรามาลองบีบตรงหน้ากันค่ะ วู้ฮู้ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs>